กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PLS Channel นะครับ แล้ววันนี้ก็มาตามสัญญานะครับ อย่างคลิปที่แล้วที่บอกไว้ว่า เดี๋ยวจะมาลงรายละเอียดเกี่ยวกับ Raid Mastery นะครับ ว่ามันมีวิธีการทำยังไงบ้าง ลงยังไง รวมถึงการใช้ Magic Stone นะครับ แล้วก็อัพ status โดยขั้นแรกเลยนะครับ ให้เราคลิกเจ้าตัว Fracture Wall ตรงนี้นะครับ พอมาอยู่ในหน้าต่างนี้นะครับ เขาจะระบุไว้ว่าต้องมี Overlord 1 หรือว่ามากกว่าในการเข้าไปยัง Raid Mastery นะครับ ทีนี้มันจะมีแค่ Channel เดียวนะครับ เราไม่สามารถเลือกได้ก็คือเราเข้าไปก็คือจะไปเจอทุกคนอยู่ที่ Channel 70 เลย ทีนี้เราก็กดเข้าร่วมไปนะครับพอเราเข้ามาแล้วใช่ไหมครับ ตัวละครของเราเนี่ยมันจะถูกบังคับให้ใช้ Battle Mode 3 อัตโนมัตินะครับ มันจะอยู่ในร่างนี้ไปตลอดเลยครับ ไม่สามารถ Bat 2 Bat 1 แต่ว่ายังคงใช้ Aura Mode ได้ ต่อไปนะครับ ให้เราสังเกตตรงนี้นะครับ เลือดของเราและ CP ของเรามันจะคล้ายๆ หรือว่าเหมือนกันกับตอนที่เราอยู่ใน Mission War เลยนะครับ ต่อมาครับ โดยบอสนะครับ มันจะมีทั้งหมด 7 เลเวลด้วยกัน มันก็จะเรียงลำดับความยากความง่ายไปตามขั้นเลเวลของมันนะครับ เลเวล1ก็คือจะง่ายที่สุด แล้วก็เลเวลที่ 7 นะครับ มันก็จะยากที่สุดนั่นเอง เรื่องต่อไปที่ควรรู้นะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้นั่นก็คือพลังงานนะครับ โดยเริ่มแรกเราจะมีพลังงานอยู่ที่ 100/100 นะครับ และถ้าหากเราทำการกำจัดบอสได้ 1 ตัวนะครับ มันก็จะหักลบพลังงานเราไปทั้งหมด 50 หน่วยนะครับต่อ 1 ตัว โดยมีเงื่อนไขว่าเราจะต้องทำ damage ให้ได้มากที่สุดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูทีหลังแล้วกัน อันนี้อธิบายไปก่อน เงื่อนไขก็คือเราจะต้องทำ damage ให้ได้มากที่สุด ในกรณีที่มีคนมาลง raid บอสตัวเดียวกับเรา มันถึงจะหักพลังงานของเราไปนะครับ แต่ถ้าในกรณีที่เราทำ damage ได้น้อยกว่า หรือว่าไม่ใช่อันดับหนึ่งพลังงานของเรามันจะยังไม่ลดนะครับ เราก็สามารถไปตีตัวอื่นได้ และพลังงานมันจะฟื้นฟูตัวเองทุกๆ 15 นาทีต่อ 1 หน่วยนะครับ นั่นเท่ากับว่าถ้าสมมุติเรามีพลังงานเหลือศูนย์เลยใช่ไหมครับ มันจะใช้เวลาทั้งหมด 25 ชั่วโมงในการ Recovery พลังงานกลับมาให้เต็มร้อยนะครับ แล้วเราก็สามารถดูของที่มันจะตกในบอสแต่ละตัวนะครับ รวมถึงโอกาสการตกของไอเทมชิ้นนั้นๆนะครับ ดูได้ที่ตรงนี้ โดยแต่ละเลเวลนะครับ มันจะมีการ drop Magic Stone ที่ไม่เท่ากันนะครับ รวมถึงเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ อย่างเช่นเลเวล1นะครับ Magic Stone มันจะ drop ขั้นต่ำอยู่ที่ 7 เม็ดนะครับ พอเป็นเลเวล2ขั้นต่ำมันจะอยู่ที่ 9 อันนะครับ เลเวล3ขั้นต่ำมันก็จะอยู่ที่ 11 อันนะครับ โดยเวลาบอสมันตายเนี่ยครับ มันจะตกของ 3 กองหรือว่า 3 ชนิดนะครับ อาจจะเป็น Magic Stone ทั้ง 3 เลยก็ได้ หรือว่า 2 อย่างนี้ผสมกันด้วยนะครับ คือ Memory Stone หรือว่า Magic Scroll อย่างต่อมานะครับคือไอเทมที่เราควรจะมีไว้นะครับ ให้เราไปหาเจ้า MC ตัวนี้นะครับ ซึ่งมันก็คือยา Recovery HP นั่นแหละครับ แต่มันจะเพิ่ม HP ให้เรา 20,000 หน่วยเลยนะครับ ดีกว่าเรามานั่งปั๊มยาขวดปกติอะครับ 750 HP อย่างนี้เลือดเราเป็นแสนเลยนะ เมื่อไหร่จะเต็มอะใช่ไหมนี่แหละครับ ผมก็เลยคิดว่าควรจะมีติดตัวไว้นะครับ พอเราได้ยาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะไปลองตีบอสให้ดูนะ ซึ่งมันจะไปได้ 2 ทางก็คือ 1 ให้เรากดมาที่ map นะครับ แล้วก็คลิกตรงที่ตัวบอสที่เราอยากจะไป ซึ่งตรงนี้อะครับ มันจะระบุด้วยนะว่ามีคนตีอยู่ที่บอสตัวนั้นกี่คน อย่างเช่นเลเวล3ที่ผมจะไปนี่ก็คือมีอยู่ 3 คนนะครับ เราจะไปได้อีกทางก็คือให้เรากดย้ายตรงนี้นะ มันก็จะวิ่งไปทางที่บอสอยู่เหมือนกัน แต่ทีนี้พอบอสมันตายใช่ไหมครับ มันก็จะไม่ได้เกิดทันทีนะ มันจะมีเวลาเกิดของมันอีกสักพักหนึ่ง โดยแต่ละเลเวลนะครับมันจะมีเวลาเกิดที่ไม่เหมือนกันไม่เท่ากัน ยิ่งบอสเลเวลสูงมันก็จะใช้เวลานานในการ cooldown นะครับ อย่างเช่นเลเวล7นี่ก็คือ 10 นาที 15 นาทีเป็นอย่างต่ำ พอเลเวล1มันก็จะเกิดทีหน่อยครับ ก็คือตายแป๊บๆเกิดตายแป๊บๆเกิด อ่ะ เอาอย่างนี้เดี๋ยวผมจะทำเป็น 2 กรณีนะครับ คือ กรณีที่เราตีแล้วเราได้ของกับตีแล้วไม่ได้ของ โอเคเนาะ งั้นเดี๋ยวไปเลย ไปตัวไหนก็ได้ที่มันยังไม่ตายอ่ะ เอ้ยตัวนี้โอเค แต่คนรุมเยอะอยู่นะอย่างเช่นอย่างนี้นะครับ คือผมตีอยู่ใช่ไหมให้เราสังเกตตรงคะแนนตรงนี้นะครับ ตราบใดที่เราไม่สามารถทำคะแนนได้เป็นที่1อะครับ ต่อให้เราตีบอสตายใช่ไหม เราก็จะไม่ได้ของ แล้วก็พลังงานของเรามันจะไม่ถูกหักลงไปนะครับ อันนี้พอมันตายแล้วใช่ป่ะ เห็นไหม พลังงานของผมยังเหลือ 100 แล้วของมันก็จะไม่ได้ เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกัน เห็นไหมครับ พอออกมานี่ใช่ป่ะ เมื่อกี้บอสเพิ่งตายเอง อันเนี้ยจะเกิดอีกแล้ว อ้อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ข้างในเนี่ยของที่มันเป็นของเช่าอะครับ จะไม่สามารถใช้งานได้หรือว่าเราใส่อะใส่ได้แต่มันจะไม่มีผลนะครับ มันให้อารมณ์เหมือนกันกับใน Mission War เลยนะครับ โอเค เหี้ยมีคนอีกแล้ว ไม่น่าจะตีทัน อ่ะ แต่ว่ายกเป็นอีกหนึ่งเคสนะครับให้ดู กรณีที่เราตีอยู่ใช่ไหมครับ แล้วเกิดเราวิ่งออกจาก area หรือวง พอเรากลับเข้าไปใหม่ คะแนนที่เราตีไว้มันหายเลยนะครับ เห็นไหมครับ หายเลย นั่นก็แปลว่าถ้าเราตีอยู่ใช่ไหมครับ ก็คือห้ามวิ่งออกจากเขต เพราะไม่งั้นคุณต้องตีใหม่นะ แต่ว่าเลือดมันจะเหลือเท่าเดิมนะครับ ที่เราเคยตีไว้ แต่ว่าคะแนนมันจะหายไปนะครับ เราต้องมาตีใหม่ เก็บคะแนนใหม่ อันนี้ก็คืออีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ ที่ตีแล้วไม่ได้ของ เห็นไหมครับ พลังมันก็จะไม่ลดนะ เนี่ย 2 รอบแล้วกู เหี้ยวันนี้คนมันเยอะชิบเป่งเลย ดูดิไม่มีว่างเลย ตายเกิด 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 มีคนรอตลอด เอาละครับ ตอนนี้บอสมันเกิดแล้วนะ ไม่รู้ว่าจะทำ damage ได้แรงกว่าคนอื่นหรือเปล่าเนี่ย เราก็ตีไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าไม่ไหวก็เดี๋ยวตีใหม่ รอแม่งไปเรื่อยๆแหละ จนกว่ากูจะตีได้อะ ดูทรงแล้วไม่น่าทัน ก็ไม่เป็นไรครับ อย่างที่บอกแต่ละคนอ่ะ มันมีโอกาสตีได้แค่วันละ2ตัวแค่นั้นแหละ นี่นะครับ กำลังตีบอสอยู่ใช่ไหม ไอ้เหี้ยกว่าจะได้ตีผมบอกให้ จริงๆนี่อัดชั่วโมงหนึ่งเลยนะ โดนแย่งบ้าง โดนฆ่าบ้าง คือในนี้นะครับ มันจะไม่สามารถใช้ยาเวรดิกได้ แล้วก็พวกทหารรับจ้าง แต่ถ้าเป็นยา GM ยาคริ ยาเรด ยาแอม อย่างเงี้ยใช้ได้หมด แล้วก็ไอยา potion ที่ผมบอกให้ซื้อไว้อะครับ มันต้องกดเองนะ คือแบบมัน auto ไม่ได้นะครับ มันต้องมาคอยกดเองอย่างนี้ เมื่อกี้แม่งผมก็ไปบู๊มานานอยู่อะแต่ว่าเผลอตีได้ตัวหนึ่งแต่ว่าไม่ได้อัดไว้ไง ตัวนี้ก็น่าจะได้นะ ก็เนี่ยครับตีไปเรื่อยๆ แล้วก็บริหาร buff ให้ดี จริงๆอะครับ ถ้าสมมุติเราตายใช่ไหมมันสามารถใช้สร้อยชุบได้นะครับ อันนี้ในกรณีที่ตายนะครับ เดี๋ยวค่อยดูกัน พอเราตายใช่ไหมครับ มันก็จะมีฟังก์ชันให้เลือกใช่ป่ะ นี่เราสามารถใช้สร้อยชุบได้ มันก็จะเกิดขึ้นมา แต่สร้อยมันจะมี cooldown นะครับ 2 นาทีจะใช้ได้ 1 ครั้งนะครับ ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวตีให้มันตายแล้วก็ดูของที่ drop แล้วกัน ตีคนเดียวครับ ชิวๆแต่แม่งก็ดึกอยู่นะ อัดไปนานอ่ะ ไอ้เหี้ย นี่โดนอะไรเข้าไปอยู่เกินเป็นไงอ่ะ แม่งต้องมารอ cooldown เลยทีนี้ โอ้ กูกำลังพูดอยู่ไอ้ โอเคครับ ลุกมาแล้ว แม่งมันใกล้จะตายแล้วอะเมื่อกี้แม่งโดนอะไรเปี้ยงเดียวอะ นอนเลยมัวแต่โม้ไง เอาจริงๆผมว่าเราไม่ต้องฝืนตีที่มันยากเกินกำลังเราก็ได้นะครับ ก็คือเราไปเลือกตีอะไรที่มันเราไหวอะแล้วมันไม่ต้องลำบากขนาดนี้ เรียบร้อย อันนี้ผมห้าวมาตีเลเวล4จริงๆมันก็เลเวล3ก็ได้แหละ โอเคครับ ก็เรียบร้อยนะตะกี้ได้ โอ้ ได้26ชิ้นมาด้วยนะ แล้วก็13 2อัน เนี่ยครับ มันจะตก3กอง แต่ว่ามันจะสุ่มนะ อย่างเช่น อย่างเงี้ย เมื่อกี้เลเวล4ใช่ปะเนี่ย26อัน มีโอกาส 7% แต่มันก็ตกออกมา แล้วก็13อัน 51% มีโอกาสได้ของข้างบนนี้ด้วยนะครับ แต่ว่าดูเปอร์เซ็นต์เด็กโอเคครับ ก็ตีครบไปแล้ว2ตัว ไอตัวแรกอะผมไม่ได้เปิดไมค์นะ ก็เลยไม่ได้อัดไว้ด้วย ไม่คิดว่าจะชนะ มันมาทำ damage แซงในฮิตสุดท้ายพอดีเลยอะผมก็เลยงงชิบหายเลยที่จะได้ของเฉยเลย โอเคครับ พอเราตีเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม ก็พลังมันหมดแล้ว ทีนี้ก็เดี๋ยวไปสาธิตอีกอย่างหนึ่งแล้วกัน ในกรณีที่พลังงานของเราหมดนะครับ มันจะตีบอสไม่เข้าอย่างเงี้ย มันจะ miss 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 ทุกดอกตลอดเลย โอเคนะครับ ก็คือถ้าพลังหมดก็คือกลับบ้านนอน วิธีออกนะครับ ให้เรากดย้ายไปที่ channel ไหนก็ได้ มันก็จะพาเราออกไปข้างนอก โอเคครับ ตอนนี้ออกมาแล้ว ต่อไปสิ่งที่เราได้มาจากบอสนะครับ ก็คือ Magic Stone เมื่อกี้ใช่ปะเราก็จะนำมันมาอัพตรงนี้นะครับ มันจะเป็นเลเวลตรงนี้ ให้เรากดอัพไปเลย ทีนี้เราก็จะสามารถนำมาอัพตรงหัวข้อ cross ability ได้นะครับ มันก็จะมี stat ที่ต่างกันไปนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นคู่นะ ช่องหนึ่งเป็นคู่ ช่องหนึ่งเป็นคู่ เราสามารถเลือกอัพอันไหนก็ได้ครับ ไม่จำเป็นต้องแบบสายนี้ เดี๋ยวพออันต่อไปมันปลดใช่ปะเราอัพอันแรกนี้ใช่ไหมครับ พอขั้นที่2มันปลด เราก็อัพอันล่างนี้ก็ได้ คือมันไขว้ได้ครับ ไม่จำเป็นต้อง ไปตรงสายเดียวกัน อ่ะ แล้วเรามาสังเกตตรงนี้เงื่อนไขในการปลดล็อก มันบอกไว้ว่า stage ที่ 1 เราจะต้องอัพไอตัว stage ที่ 1เนี่ยครับให้ได้คะแนนมากกว่า 150 คะแนน แล้วมันดูตรงไหนอะคะแนน 150 คะแนนมันมาจากตรงนี้ครับ โดย 1 ช่องใช่ไหมครับ1เลเวลแล้วกันอะเรียกว่า1เลเวลมันจะใช้แต้มทั้งหมด 11 แต้มนะครับในการอัพ1เลเวล1ขั้น ทีนี้เราก็แค่อัพให้มันมีเลเวลรวมนะครับมากกว่า 150 คะแนนนั่นแหละ มันถึงจะปลดล็อกตรงนี้ จะสังเกตได้ว่าตอนนี้แต้มผมเหลือแค่ 8 นะครับ มันไม่สามารถอัพอันต่อไปได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะต้องรอไปลงอีกเรื่อยๆ เพื่อที่จะเอา Magic Stone มาอัพเลเวลนะครับ เพื่อที่จะมาปลดล็อกขั้นนี้ ขั้นนี้ ขั้นนี้ไปเรื่อยๆ ส่วนตัว Mastery Block ตัวนี้ครับ มันต้อง เลเวลตรงนี้รวมให้เป็น 30 นะครับ ถึงจะปลดล็อกได้ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ในการลง Raid Mastery การใช้ Magic Stone หรือว่าการอัพ skill status นั่นแหละ และคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าหากว่าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยนะครับ อาจจะดูเหมือนว่าผมพูดไม่ค่อยชัดใช่ไหมครับ จริงๆแล้วก็คือผมเพิ่งได้รีเทนเนอร์มานะครับ แล้วก็ใส่ตอนอัดด้วย มันก็เลยพูดแบบยังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ก็ต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พวกมึงก็ทนฟังหน่อยสิ ส่วนคลิปต่อไป PLS จะไปทำอะไรไปลงดันหรือว่ามาไกด์เกี่ยวกับเรื่องไหนก็รอติดตามชมได้นะครับสำหรับวันนี้ ไก่ปู